มาเบิ่งพี่น้องยกยอปลาซิวแก้วครับ ปลาซิวแก้วปลาซิวแก้ว
เห็นว่ามันแรง มันจะแล่นมาเข้าเลยแม่มันจะ
ทาเครื่องครับทาเครื่องทาเครื่องครับผม
เออแม่มันต้องเฮ็ดจัง
แต่ละจังหวะครับ
เฮ้คนละจังหวะ
โอ้ย
เออ
แต่ละบาทครับพี่น้องอึบ
แต่ละบาทแต่ละบาทตักเบาะ
อึบ อึบ บาทละถ้วยใหญ่ๆครับ
บาทละครึ่งโลพุ่นแล้ว
เออบาทละเครื่องโลครับพี่น้อง สะออนครับถือคักถือแน่ครับพี่น้อง
ครับวางเที่ยวสบายนั่ง
วางธรรมดาแต่ว่าเวลายกยกซ่าๆสรุป
เออ ค่อยๆเขาค่อยดึงมานะ
อืม เบิ่งแต่ละบาทครับพี่น้อง
ค่อยกลางเขียวมันลง
นี่ครับบาทหนึ่งนี่บาทที่สองครับ
กลางเขียวลง กลางเขียวมันฟูฟูฟูอยู่มันลง
บาทบาทละเครื่องโลได้เนี่ยครับนี่ครับ
ลงน้ำได้เลย
ครึ่งโลได้นี่นะ
ประมาณเครื่องโลแล้วครับ อ่าสุดยอดครับเอาเบิ่งอีกจักเตีย
ฮะ เอาสาธิตสาธิตไว้เพิ่นเบิ่งก่อน
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ฮอดนี่ครับช่วงนี้ค่อยๆนี่ช่วงฮอดสีเขียวๆนี่
เอออุ้ยเดี๋ยวถือปลาเนี่ยอุ้ยปลาสะทุง เอาปลาสะทุงสูบตาแล้วออกได้เสยนั่น อุ้ย นี่ครับสองบาทครับพี่น้อง สองบาท สองบาทเกือบเครื่องตาหน่อย
เอาผมหน่อยที่รถปะนี่ปะผมหน่อย
นี่อยู่ข้างหลังห่มใหญ่ก็มีเอามาโลด อยู่ข้างหลัง บ่เอาห่มใหญ่ไหมอยู่ข้างหลังนะ
ที่บางอันนี้เขาเจ้า
ได้อยู่เอามาเสียบหลังๆนี่ ห่มน้อยก็มีอยู่นั่นละ
ยาย
เอาสดทงสดทงครับพี่น้อง ปลาขาวสวยเบิ่งพี่น้องสามจังหวะ สิได้หลายส่ำใด สามจังหวะนี่นะสิได้โลหนึ่งอยู่ดอกคิดว่า
ยอดครับพี่น้องอ่ะอย่าลืมนะพี่น้องได้กันมาคลิปสนุกๆแบบนี้ติดตามชมทางช่อง YouTube Thai Esan เฮาเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งนะพี่น้องนะจังหวะที่สาม เพิ่นสิยกค่อยๆค่อยๆยกพี่น้องยกปลาซิวแก้วสิค่อยๆยกขึ้นเด้อ
ช่องนี้ก็ Thai Esan ที่ขับน้ำเอากันมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามให้ลุงบัวน้ำนะครับ
ถ้ายกเร็วยกเร็วมันสิแบบว่ามันสิตื่นครับพี่น้อง
ทีมงาน
ยกเร็วมันตื่นพะนะค่อยๆยกช้าๆเบิ่งเด้อบัดนี้เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ สวดบ่สวดบ่สวดสวดส
เกิดเลยมันเกิด
วด นี่แหละครับอุ้ย สะออนครับผม ถือคักถือเนี่ย อึบ เรียบร้อยครับผม อ๋อ สามบาท สามบาทขึงตาขึงตาหน่อยครับพี่น้อง <laughs> ขึงตาหน่อยนี่ครับ ประมาณสองโลได้อยู่ดอกสามบาทเนี่ย เกือบสองโลนะฮะ สุดยอดครับผม บรรยากาศครับยกยอน้ำหลากครับ ตรงบริเวณลำพะเนียงครับพี่น้องอ่าทางบ้าน อ่าโนนสว่างอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูเอาแถมแถมแถม แถมอีกจังหวะจังหวะ นะคลิปสั้นๆ แถมให้พี่น้องได้เบิ่งครับ โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว สวดอีกวะ สวดคือเก่าครับผม เออเอา ถือสุบาทครับผมสุดยอดสุดยอด สะออนครับผมสะออน มันถือคักถือแน่ซะ